มายด์ณภศศิออกงานคู่กับนางเอกสาวสุดฮอตสวยทั้งคู่เลย สำหรับนักแสดงและนางแบบสาวมายด์ณภศศิหรือว่าดรณภศศิสุรวรรณสวยออร่าพุ่งไม่ไหวแล้วค่ะที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันยิ่งเวลาที่ต้องออกงานแล้วด้วยบอกเลยว่าเป๊ะเวอร์อย่างล่าสุดมายด์ก็ได้แต่งตัวสวยเป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยค่ะเพื่อไปออกงานโดยมายด์มาในชุดเดรสกระโปรงยาวสีน้ำเงินสวมเสื้อสีน้ำตาลอ่อนเข้ารูปแต่งหน้าทำผมสวยสับนอกจากนี้มายยังไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะเพราะว่ามากับนางเอกสาวสุดฮอตที่สวมชุดสีแดงสุดแซ่บนั่นก็คือนางเอกสาวเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้าโดยมายได้โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่าสองหมวยมาชมคอนเสิร์ตค่ะเพิ่งรู้เลยนะคะว่าทั้งคู่สนิทกันมากๆร่าเริงสดใสเวอร์ที่สำคัญยังสวยออร่าทั้งคู่เลยเลือกมองไม่ถูกเลยแหละค่ะ